ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาซิดเบ็ดคือเก่า มาหาปลากดคือเก่าแหละพี่น้อง ซิดแบบมีคันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ นี่แหละอยู่ท่านานี่แหละคือเก่าอีกแหละมองเก่ามองเดิมพี่น้องเอ้ย ที่เลาะซิดไปนี่แหละ นี่แถวนี้ เลาะแคมฝั่งน้ำตื้นๆพี่น้องบ่ ช่วงนี้บ่หากินน้ำลึกช่วงนี้ หากินน้ำตื้นๆเอา หาลองเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งน้ำตื้น จักหน่อยก่อน ใส่คันอีกซะก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปลุ้นพี่น้องเอ้ย เป็นแน่ใดตะคือบ่ มื้อนี้ ตัดแรงคือเก่าเลยพี่น้อง2 โมงเดี๋ยวนี้ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย2 โมงประมาณนี้ พอได้อยากได้กินแล้วก็เมื่อพี่น้อง ไปลองเบิ่ง เอา แล้วก็ไผ่นี่พี่น้องเอ้ยหยอดลงมานี่ เผื่อมันมีปลามากิน หันดิโอ้หันดิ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 โอ้ โอ้ ตัวงามปลากดก็ได้เนาะ เห็นดิพี่น้องตัวงามอยู่ได้ ได้การอยู่ได้การอยู่ เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอา อีกพี่น้อง มองนี่ ปลายไม้อันนี้หั่น ปลาน้อยหลายเนาะ มึง เงียบป่านี่ เอา ปลาน้อยสะบ่ดึงนี่ฮะ โอ้ กำลังขี้ดื้อพี่น้องเอ้ยปลากดก็ได้ รุ่นนี้ เห็นดิกำลังขี้ดื้อเลยรุ่นนี้พี่น้อง <laughs> เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอา อีกก็น่า เงียบบาดนี่ โอ้ยรุ่นกำลังขี้ดื้อคือว่าเนี่ย น้องเอ้ย เห็นดิตัวปลาเอาพี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อน เอาอีก เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอา ปลายังกินเนี่ยนี่มึงเด้อ ดึงเข้าป่ากูได้ดินี่ โอ้ยหมดเหยื่อแล้วบ่ดิ โอ้หาดิปลากดพี่น้อง พอดีงามๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดิพอดีงามๆพี่น้องรุ่นนี้ เอาเก็บก่อน มาพี่น้อง เป็นแปลนนี้แหละพี่น้องเอ้ยมือนี้ ลองมึงดูเป็นได้ใด แต่คือบ่ เอาแล้วพี่น้อง โอ้กำลังขี้ดื้อ <laughs> ดีๆพี่น้องกำลังขี้ดื้อเอาได้พี่น้องเอ้ยรุ่นนี้ก็ได้ เอาเก็บก่อน เอาอีก ห้องนี่ เอาดิ ฮันดีโอ้ยกำลังงามๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ดีพี่น้อง ตัวปลาก็ได้ ดีเอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีกพี่น้อง ห้องเก่า หืม ปลาไปไกลนะ โอ้แห้งขนาดพี่น้อง โอ้คือแห้งแท้นี่ โอ้ปลากดพี่น้องปลากดใหญ่เอาขึ้นก่อนโอ้ ปลากดใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาโถ พี่น้องเบิ่งพี่ละ ใหญ่ขนาดตัวนี้ <laughs> จะเต็มหน้ากล้อง เอาพี่น้องเอา เก็บก่อนพี่น้องโอ้ได้การเลยพี่น้องเอ้ย ปลาโถ โอ้ พูดละโอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ย เอาเก็บก่อน เอาอีกก่อนนะพี่น้อง มองนี่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาคือเศร้าซะ เหยื่อหมดแล้วบ่ เอา มาน่ะโอ้ใหญ่คือกันพี่น้องตัวนี้ โอ้ปลากดตัวใหญ่อยู่นี่ เด้อปลากดตัวใหญ่พี่น้องอยู่นี่ เอา พี่น้องเอ้ยหมานแล้วมื้อนี้ เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีกพี่น้อง มองนี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องโอ้งาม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  โอ้ปลากดอยู่นี่มีแต่ตัวงามๆเนาะพี่น้อง ฮะนะ ฮะนะตัวปลากด ได้การพี่น้องเอ้ยแบบนี้ เอาเก็บก่อน เอาพี่น้อง อันดีเอองามงามรุ่นนี่ โอ้งาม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 พี่น้อง นี่ดิ ได้การอยู่ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเก็บก่อนพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาอีกบุญก่อนนะ โอ้อยากเลิกจังหน่อยมองนี่ ไปเลิกพูดแล้ว ป่าอย่างน้อ ป่าสะเงียงบ่ เงียบ เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่ ป่าอย่างน้อ โอ้ปลากด <laughs> พอดีงามๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ต้องใช้เวลาเด้อบาทนี่ พุระ ตัวปลา พอดีงามๆพี่น้องเอ้ย เอาเก็บก่อน เอาอีกพี่น้อง ดีโอ้งามตัวนี้ โอ้งามอยู่งามอยู่รุ่นนี่ ดีพี่น้องพอดีงามๆพี่น้องเอ้ยตัวปลา เอาเก็บก่อน เอา บ่นึกว่าบ่ถึง เอาแล้ว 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 เอาแล้วอันดีโอ้งามอยู่งามอยู่พี่น้อง ตัวปลา งามอยู่งามอยู่ นี่ดิพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ ได้การพี่น้องเอ้ยเอา เก็บก่อน เอาพี่น้อง อันดีโอ้ตัวงามพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ ได้การได้การไปนี่ โอเคเลยพี่น้องเอ้ย ป่ารุ่นนี่ นี่ดิพี่น้อง ได้การอยู่พี่น้อง <laughs> เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง เอาอีก โอ้ดึงเลยพี่น้องเอ้ย กำลังพอดีงามๆนี่แหละพี่น้องพี่ดิ <laughs> โตป่า เอาพี่น้องเก็บก่อน มา ลองมองดูมองนี่ เอาดิเอาดิ โอ้ยเอาเหยื่อไปกินเลยล่ะ เอาดิโอ้งามพี่น้อง ตัวงามอยู่นี่ ได้การอยู่ได้การอยู่ นี่ดิพี่น้องตัวปลา พอดีงามๆ เอาเก็บก่อน ไปพี่น้องมาเมื่อบานนี่ มันสิค่ำได้พี่น้องเอ้ย พออยากพอกินเลยแหละปลาก็ได้ ใครแน่อยู่มื้อนี้ก็ได้ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลาก็ได้พี่น้อง ใครแน่อยู่ได้มื้อนี้ ได้การอยู่พี่น้องเอ้ยมาหากิน พุระ ปลากดพี่น้อง พุระใครอยู่ได้ ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้อยากได้กินอยู่ นี่ดิ พุระ นี่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยบักใหญ่เลยพี่ โอ้โหดีขนาด พุระบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ อุ้ยได้การพี่น้องเอ้ยปลา นี่ตัวงามๆหลายตัวอยู่ได้ เอาสับนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ